สวัสดีค่ะตอนนี้เรามาอยู่ในคอนคอม
ค่ะวันนี้เรามาอยู่ในคอนคอน Channel ค่ะ
Channel กันนะคะ
อ๋อ
วันนี้ถูกเชียร์
วันนี้เราอ่ะ อันนี้จะเป็น
อันนี้เราจะมารีวิวกัน แม่สั่งอะไรมาให้กันนะ
ใช่แล้วล่ะเพื่อนๆ แต่ดูว่าตรงนี้มันอาจจะแกะง่าย เพราะว่าตรงนี้ฉีกเลย เพราะว่ามันแบบฉีกได้นะ
จริงเหรอ
จริงก็เนี่ยไม่ใช่หนูแกะได้
มันจะฉีกได้ไหมนะ
ฉีกได้ แกะ
อ่ะลองลองลอง
แต่ หนูทำได้ ก็เนี่ยจะหลุดแล้วอ่ะหนูแกะตรงนี้เอง
อ่ะลองลอง อ๋องั้นแกะเลยแกะเลย
ใช่ไม่ต้องการคัตเตอร์ ต้องช่วยกันดึงน้ำอีกอึ๊บชา
อือหือ <laughs>
อึ๊บชา
มามาแม่ช่วย
งั้นเราต้องมาให้ผู้ใหญ่กันแกะนะ แต่เด็กๆห้ามใช้อันนี้เด็ดขาดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแทงมือพวกเราเป็นแผลนะ
ใช่
เพราะว่าอันเนี้ย
ต้องให้ผู้ใหญ่
ใช
ใช
ผู้ให่ญ่ช่วย
่
<gasps> น่ารักมาก เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มันเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยสำหรับเด็กๆ เด็กผู้หญิงของเรา ว้า
เลโก้
ว อันนี้ก็คือกิ๊ฟติดผมนะเพื่อนๆเยอะมากเลย แล้วอันนี้ก็กิ๊ฟติดผมเหมือนกันนะเพื่อนๆโอ้สุดยอ
เอามา แม่เขาให้กองมาติดตัวการ์ตูนเหรอ
ด เพื่อหลุดเพื่อหลุด
อ๋อก็เลยแกะ
ใช่แล้
วิ
ว
แกะได้เลยอ่ะ
แกะได้เลยอ่ะเนี่ยมานับกันก่อนเอาทีละห่อทีละห่อทีละห่อ
หนูเอา อันนี้ก่อนค่ะ
ไหน อันนี้เป็นอันเล็กๆอู้น่ารักทุกอันเลยนะเนี่ยจริงๆด้วย
มามา
แม่ ต้องติดหรือเปล่าอ่ะ
อันนี้ไม่น่าติดนะหุยมีหลายตัวมากเลยอ่ะ
ติดกาวอ่ะ เฮ้ยมีพักคอนด้วยพักคอนสีชมพู
มีตัวการ์ตูนอะไร อุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยมาแล้วอ้าวเดี๋ยวนะ
แม่เนี่ยเราต้องมาแยกถุงกันสิ
เราเท แล้วเราก็จะนับใส่กระป๋องอันนี้
แม่แล้วมันก็จะ
อุ้ยมีรูปอะไรเนี่ยอ่ะอ่ะเปิดให้เพื่อนดูซิมีรูปอะไรบ้าง
อันนี้คือกิฟเรนโบว์เหรอ
อุ้ยกิ๊ฟ rainbow เหมือนกับยาง rainbow ที่เราเคยมีเลยใช่ไหมคอมิกนั่งลงค่ะอ่ะฮะอ่ะมานับกัน อุ้ยน่ารักอ่ะอวดเพื่อนสิมีรูปอะไรบ้าง
เห็ด เห็ด
ไหนมาใกล้ๆหน่อยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้คือเห็ดทรอสใช่ไหมเด็ดเห็ดทรอสในมาริโอใช่เปล่าเอ
มาริโอครับ
ใช่
ใช่อันนี้มันเป็นของของขวัญ
อ อุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยมีช้างคอมิกด้วย
อ่า เอามือถอย
มีช้างคอมิกด้วยแม่ให้ติดด้วยกันนะมีสอง
เนี่ยมือมือข้างหนึ่ง
แม่
แบบนะ
มันมีสิงโตด้วย
อุ้ยอุ้ย
สิงโต
แม่สิงโตจริงเปล่าหรือพระอาทิตย์ สิงโตหรือพระอาทิตย์
สิงโตอยู่แล้ว
สิงโตอยู่แล้วอุ้ย
ทำไมสิงโตมันยิ้มน่ารัก
กระต่ายอยู่ในหัวใจน่ารักไปอีก
แม่อย่าหยิบเดี๋ยวหนูเอาเอง
อืม
อย่าหยิบเป็น
เรนโบว์ยังไม่ได้โชว์เลย
แม่อยากติดอ่ะแม่ติดได้ไหม
อ้า
อุ๊ยอะไรอะไรอ่ะ
ไหนไหนไหนเอาอวดเพื่อนสิอวดเพื่อนอุ้ย กระตุย
กระต่า
อ๋อกระต่าย
ย
ทำไมมันหน้าหายเหรอ
มันเป็นกระต่ายที่เป็นแบบเป็นรูปร่างกระต่ายเฉยๆแต่ถ้ากระต่ายในคัพเค้กก็จะเป็นแบบนี้ กระต่ายในคัพเค้ก
วิกระต่ายกระต่ายไข่ขนมปัง
มี
อุ้ยกระต่ายไข่ในขนมปัง
ด้วย
อ้าวอ่ะ
อ่ะ แม่ให้ใช้ด้วยกันสองคนสามคนเรา
ก็หนูจะให้เทนดูเอ
สามคนเรา เดี๋ยวแม่จะนับนะ
ง เฮ้ย
ได้กี่ชิ้นกันนะ
ไม่เมนูนี่
อะ
ไม่เมนูนี่
เออไหนมีรูปอะไรแปลกๆนี่นี่ไงหาคู่สิหาคู่เขามีคู่นะเนี่ยถ้าหาดีๆเขาจะมีคู่อยู่ข้างใน
มีคิตตี้ด้วย
เออ
มีคู่น่ารัก
เอ้ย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 
ไหนจับคู่แล้วเรียงสิจับคู่แล้วเรียง อ่ะช่วยกันหา
ไม่มันมีอีกอันอะ
ช่วยกันหาจับคู่แล้วเรียง
<laughs> เป็นแบบไข่เจียว
อุ้ย ไอติมไอติม
ไอติม
<laughs> อ่ะจับคู่แล้วเรียงก่อนจับคู่แล้วเรียงก่อนนี
อันนี้คืออะไรอ่ะ
่
นี่ มี
ใช่เปล่า
ฮเมก
เหมือนกันเหรออันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้กระต่ายกับไข่ดาว
มันต้องการกระต่ายกับไข่
แต่มันมีขนมปังด้วย
อ่าเดี๋ยวแม่ลองดูสิเนี่ย
ฮเมกมันเหมือนกันเดี๋ยวเทนจะหยิ่บให้อ่ะโดนัทโดนัท
นี นะแม่ช่วยแม่ช่วยจับเป็นคู่
แล้วอะไรที่เป็นดิน
อ่ะโดนัทไม่ม
แขนอย่าโดนสิคะ
ี โดนัทมีแค่เดียวโดนัทมีแค่
แม่ เดิน
โอ้ยน่ารักหัวใจคู่
เดียว อุ้ย เมฆอันนั้นด้วยอันนั้นด้วยเพราะพอจะมีอีกไหม นี่อะไรอ่ะ
อ่ะช่วยกันหาช่วยกันหา
โดนัท โดนัทอีกตัว
ลองจับเป็นคู่คู่สิ จะได้กี่คู่กัน
เมฆเดี๋ยวช่วยได้ไหม
ได้ได้อ่ะช่วยช่วยคนละฝั่งอ่ะ
นี่เจอแล้ว
อ่ะช่วยช่วยช่วย
อ่ะอ่ะอ่ะ
อ่ะช่วยกันช่วยกัน
เจอ เมฆอยู่นี่ไงนี่นี่นี่
นี่ไงอุ้ย น่ารักทุกอัน
ไม่ใช่เราหัวใจ
นี่นี่เดี๋ยวหา
เลย
หัวหอมที่เราให้
อุ้ยน่ารัก
แม่หนูเจอหัวหอมที่ทำให้ร้องไห้
ไม่ใช่ลูกพีช
ลูกพีทำหน้า
ลูกพีช
ฮะ
อันนี้
จับคู่ค่ะคอมิกจับคู่ค่ะ
ดาว
เฮ้ยเหมือนเสื้อคอมิกเลยอันนี้คือ คู่อะไรนะ คูโรมิ คูโรมิ
คุณโรมิ เหมือนเพนด้วยอ่ะ
คูรามิ
คูโรมิเหมือนคอนเทนต์เลย
น่ารัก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 กระตุย
เอ้ย
น่ารักมากอ่ะ
เอานิ้ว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 
น่ารักอ่ะ
อมยิ้มหมออุ้ยอมยิ้มอุ้ยอุ้ยเอ่ย
นิ้วนิ้ว แม่เหมือนกันเป๊ะๆ
เฮ้ยอันนี้มีสามอันเหรอ
มีสามอัน
อืมน่ารักจริงจัง
สิงโตของหนู
โทรามิ
แม่ทำไมอันนี้
แล้วอันนี้ก็มีสามอัน
โอ้ยน่ารักไปอีก
อันนี้ล่ะ
น่ารักไปอีก
อันนี้มีสามตัวนี่ของ
ดาว โอ้อันนี้ก็มีสามตัวจริงด้วยจริงด้วย
อันนี้ก็มีสามตัวนี้มีแค่สองอัน
เรนโบว์มี
เอาช่วยกัน
สองอัน
หาคู่สิลูก
เรนโบว์
นี่เรนโบว์
โอ๊ยเอ๊ะ
นี่ตัวที่สี่เหรออู้
โท รามิ
อันนี้เป็นสี่อันเลยอ่ะ
สีแดง
อันนี้ล่ะเรนโบว์น้อยล่ะ
ก็ มันเป็นงานแต่งงานมันต้องใส่ชุดสีแดง
อุ้ยแมวแมวแมวใส่แว่นอย่างน่ารักอ่ะ
ไหน
โทรามิ
ไม่ใช่
นี่ไงแมวใส่แว่นนี่ไง
ไม่แล้วตัวนี้ล่ะ
เอาคู่กันกับกระจก
ช้าง
เอาคู่กันกับกระจก
นี่ไงเนี่ยนี่นี่นี่
นี่นี่ช้างต้องแบบนี้
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่สามเหลี่ยมมีแมสตรงนี้กะ
ไม่มี
เอาหา
ครบคู่ไหมครบคู่ไหม
อ้าเจ้าหญิง นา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 
นั่นนะแน่
นานา
นี่ไงดาวหลับ
นานา แม่
จ๋า
เจ้าหญิง
เจ้าหญิงโอ้ยมีเจ้าหญิงด้วยงุยมากงุยมาก
แม่ โดเรมอน
อุ้ยมีโดเรมอนด้วยมีช้างปุ่มปุ้ยช้างปุ่มปุ้ย
มันไม่ใช่แล้ว
หนูก็ อุ้ยช้างปุ่งปุ้ยมีสองตัว
อุ้ยช้างปุ่มปุ้ยมีสามตัวน่ารักมากช้างปุ่มปุ้ย
แม่
นี่
ช้างปุ่งปุ้ยมันต้องยาวแบบนี้งวงต้องยาว
ช้างปุ่มปุ้ย เดี๋ยวเรียงก่อนเรียงก่อน เห็ดเนี่ยเห็ดเมื่อกี้แม่เห็นแวบๆนะนี่ปะ
แม่
อุ้ยเห็ดตัวใสกับตัว
ไม่ใช่มันใส่
ก็เป็นอันเดียวกันนะแต่เป็นตัวใสกับ
ขอลองติดหน่อยแม่
ตัวนี้อุ้ย
หนูอยากติดเจ้าหญิง
เอ้ ยติดเลยติดเลย
แต่ติดไม่เป็น
อืม แม่เมกมีหอยไหม เว้
เนี่ยกำลังหากำลังหา
นี่นี่นี่
โอ้เยี่ยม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 คอนเทนต์หาได้คอนเทนต์หาได้สวยค่ะเว้ยเว้ยน่ารัก
หายช่วยไหม เจ้าหญิง
น่ารักไปเลย
อันนี้คือกระต่าย
นี่นะเราเริ่มจะ
ก็ต้องมีคู่กระต่าย
จับคู่ได้แล้วนี่
น่า รักอ่ะ
มีอมยิ้มสองตัวด้วย
โอ้ตัวนี้มีเยอะเลยนี่ตัวนี้เป็น
โบ
สี่ตัว
สี่ตัวเลย
โบ เฮ้ยแมวคิตตี้
ไหนอุ้ยมีแมวกิตตี้ด้วย
น่ารักหมู
น่ารักปุยมุ้ย
นะ
จับคู่ครบยังจับคู่ครบยัง
ยังยังยังมองนี่สิ
อันนั้นอะไรอันนั้นอะไรไหนมาดู
ดอกไม้
ไอ้อันนี้มันดอกไม้ไฟ
ไม่
ในมาริโอหรือเปล่า
ใช่ อันนี้จะเป็นแบบพับเค้กนก
โบ
อ๋อฮะมีอีกไหมมีอีกไหม
ตุย อันนี้พับเค้กตุย
โอ้นี่ไงกระต่ายเมื่อกี้นี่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  โอ้แต่คนละสีแต่น่ารักเหมือนกันเป็นกระต่ายที่อยู่บนไข่ดาวแล้วก็อยู่บนขนมปังอีกทีหนึ่ง
แม่แต่ว่าเนี้ยมันไม่มีคู่
นั่งลงลูกมองไม่เห็นหน้าคอมิกเลย
แม่นี่นี่นี่มีอีกอันนี้สามอัน
โอ้โห อันนี้คืออะไรอ่ะอมยิ้มเหรอ
อมยิ้มสามอัน
อมยิ้มสามอัน
แล้วก็กระตุยมีอีกตัวมา
ฮะ ไมเมเหรอ มีกระต่ายอยู่ข้างในนั้นด้วยเหรอ
มันชอบหมอน
เอาเรามาจับคู่หูเยอะมากอ่ะอันนี้เป็นตระกูลโบนี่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 
นี่นี่นี่
อันนี้คือ เมโลดี้ปะใช่มาเมโลดี้นะ
เมโลนี่ และอันเนี้ยล่ะมันไม่มี
ตัดคู่
คู่หรอ
อ่ะจับคู่จับคู่จับคู่
มันไม่มีคู่หรอแม่อันเนี้ย
หาไม่เจอเลยเหรอ
ไม่มีอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวแม่จะลองนับนะนับอันที่ไม่มีคู่เข้ามา
มี
หืม
ของหนูมีคู่แต่คือว่ามันอยู่ไหน
นี่ไงนี่ไงเมื่อกี้เห็นคอนเทนต์มีอันนี้ อันไหนอะ
อืม
โอ้ย
อันนี้ของหนู
อ่าฮะ
อันนี้ของหนู
อ๋ออันนั้นคือเชอรี่อ๋อมันอาจจะมีไม่ครบคู่ใช่ไหมแต่ว่ามันให้มา กี่ชิ้นไม่รู้เนี่ยไหนแม่ลองนับสิ สอง นับแต่อันที่ไม่มีคู่แล้วกันสี่
อันนี้ไม่มีคู่แม่
หก แปด
พับพอไม่มีคู่
สิบ สิบสอง
ขอช่วยได้ไหมแม่
อย่าเพิ่งไม่ได้แม่นับอยู่สองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหกเอามาทีละสองตัว
อยาก
อันนี้อันนี้ไม่มีคู่
สิบหก ใส่สองตัว สิบแปดยี่สิบอ่ะ
อันนี้ไม่มีคู่อ่ะ
ยี่สิบสองใส่มาทีละสองตัว
มันไม่มีคู่
มาใส่มา
อันนี้มีคู่
ยี่สิบสี่ยี่สิบหกอ่ะใส่มาหมดเลยก็ได้ลูกยี่สิบหกแล้วยี่สิบแปดสามสิบทีละสองตัวค่ะสามสิบสามสอง
แม่อันนี้มันไม่มีคู่กระตุยเลยอันนี้
สามสี่สามหกสามแปด
เห็ดมี
สี่สิบ
อันนี้ไม่มีแม่
สี่สอง
เฮ้ย หนูเพิ่งเจอ
อืม มีมี
มาเลย
อ่ะพอแล้วนะสี่สองแล้ว
อะไรอ่ะ วิวามี
สี่สี่สี่หก
ไม่ใช่แล้ว
สี่แปด
เอา
มา
เอาน้ำไปทำไมอ่ะ
ห้าสิบ ห้าสองแม่นับจำนวนก่อนห้าสี่ห้าหกห้าแปด
นี่จะเป็นไอติม
หกสิบเดี๋ยวแม่นับก่อนหกสองไถ่ทีละสองหกสี่หกหก
เอ๊ะกระเด็นกระเด็น
หกแปดเจ็ดสิบเจ็ดสองโหจะเต็มแล้วเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดแปด
ไม่รู้ล่ะ
แปดสิบแปดสองแปดสี่แปดหกแปดแปดเก้าสิบเก้าสองมีเก้าสิบสองตัวเดี๋ยวไม่ต้องไปดู
แม่
เยอะมากเลยเนี่ย
และของหนูแหละ
โอเคเดี๋ยวเรามาแกะอีกอันนึงอันคลิปต่อไปนะอันนี้เป็นกิ๊ฟแบบเหล็กนะน่ารักมากๆ
แล้วของเทสน่ะแม่
แม่แต่ว่าถ้าแกะ
เลย มีลายให้เยอะมากๆเลย
หนู
โอเคเดี๋ยวเข้ามีกับคอนเทนต์บ๊ายบายเพื่อนๆไปก่อนนะคะบ๊ายบาย